ห้ามเกินวันละ2 ขวด แก้ปวดแก้ไขแก้เจ็บขา กินไปตั้งหลายเพลาถามไปถามมาไอ้นี่มันยานอนหลับ จู่ๆคิ้วซ้ายเริ่มกระตุก ฝันว่าปลาดุกอยากคิ้วขวา ก็กินอาหารไม่เป็นเวลาไม่ถูกหลักโภชนาสาธารณสุข ไปหาหมอ ต้องรอนาน มีคนต้องการละกันเป็นกระจุก เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการท่านให้มีความสุข ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด แก้ปวดแก้ไข้แก้เจ็บขา จะเป็นอะไรก็ต้องศึกษาอย่าเชื่อคำโฆษณาชีวาจะตกอับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลินิกชาวบ้านค่ะจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะคะ คุณผู้ชมคะบุคคลใดก็ตามที่มีร่างกายแข็งแรงนะคะถือว่าโอ้โหมีบุญมากเลยค่ะมีความสุขจริงๆเลยนะคะเพราะว่าเราสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้ตามใจชอบแต่เมื่อไหร่ที่เราเจ็บป่วยลงนะคะและทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวไม่สะดวกอย่างเช่นเป็นโรคอัมพาตเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเรื้อรังและร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้นานๆเข้าเนี่ยเป็นอันตรายนะคะเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยค่ะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องโรคอัมพาตค่ะเกิดขึ้นได้อย่างไรมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะคะและเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะจากหน่วยประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุพจน์ตุลยาเดชานนท์สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณหัทยาครับ
ค่ะคุยกันถึงเรื่องโรคอัมพาตนะคะคุณหมอคะโรคอัมพาตนี่จริงๆแล้วเป็นโรคที่เกิดจากหลอดเลือดในสมองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือโรคอัมพาตเนี่ยเป็นโรคซึ่งสมอง หรือระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยทำงานผิดปกติไป
อืม
เนื่องจากหลอดเลือดซึ่งมีหน้าที่เอาเลือดและออกซิเจนมาเลี้ยงเนี่ยมัน เสียไป
อืม
ซึ่งก็ เหมือนกับท่อน้ำที่เราใช้
ค่ะ
บ่อยๆนะฮะหรือใช้นานๆก็ส่วนใหญ่แล้วจะเสื่อมไปอาจจะอุดตันไปก็ได้หรือว่าอาจจะแตก
เสื่อมได้ ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ว่าบางทีตัวท่อไม่ได้เป็นไร แต่ว่ามีก้อนอะไรมาอุดตัน
อืม
เช่นมีความผิดปกติในหัวใจอย่างเงี้ยก็อาจจะมีก้อนเลือดอะไรลอยมาอุดตันหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองได้
อืมแล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการใช้งานนานๆเท่านั้นเองเหรอคะมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ
มีครับมีครับเช่น บางคน เช่นในคนอายุน้อยเนี่ยนะฮะ เกิดมาก็มีเส้นเลือดซึ่งผิดปกติอยู่แล้วอ่อนแอเป็นพิเศษ มีแนวโน้มจะแตกอยู่แล้วอย่างนี้ก็มี
ค่ะ
แต่ว่า ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะฮะแทบทั้งหมดเนี่ยเป็นโรคในคนอายุเยอะแล้วก็
อืม
เกิดจากเส้นเลือดถูกใช้งานมานานแล้วก็เสื่อมเสียไป
อืมค่ะแล้วโรคอัมพาตนี่พบบ่อยแค่ไหนคะอย่างในคนไทยเนี่ยค่ะอันตรายไหมคะพบแล้วถึงกับขนาดเสียชีวิตไหมคะ
ไอ้เส้นเลือดที่เสื่อมที่เราบอกว่าเหมือนท่อน้ำจะอุดตันเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้เนี่ยนะฮะเป็นรูป อันนี้เนี่ยนะฮะเป็นรูปของเส้นเลือดเนี่ยฮะ
อา
ของคนไข้เห็นไหมฮะ
เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
เราตัดออกมาเป็นแว่นๆอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ข้างในอุดตันเห็นไหมฮะรูเหลือนิดเดียว
อืม อืม
อันนี้เป็นเส้นเลือดของ คนปกตินะฮะทั่วๆไป ไม่ต้องอายุเยอะฮะหนุ่มสาวนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่จะผนังเรียบดีเห็นไหมฮะ
อืมค่ะ
มีรูข้างในกลวงกว้างทีเดียว ผนังเส้นเลือดก็บางนะฮะ
ค่ะ
พอใช้งานไปเยอะๆอายุเรามากขึ้นเนี่ยก็จะมีสารต่างๆมาตกค้างเป็นลักษณะผมคิดว่าถ้าเปรียบเหมือนท่อน้ำเราก็ดูเหมือนตะกรันนะฮะ
อืม ค่ะ
อุดตันตามส่วนต่างๆไป
ค่ะ
เสร็จแล้วไอ้ผนังส่วนนี้จะแข็งฮะ
อืม
วันดีคืนดีนี่มันอาจจะแตกออก
อืม
ร่างกายคนเราเนี่ยฮะเวลามีแผลหรือมีเส้นเลือดแตกเนี่ยฮะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นนะฮะจะต้องมีเกล็ดเลือดมีอะไรมาอุดตัน
อือฮึ ค่ะ
ก็จะมีเกล็ดเลือดเนี่ยมาอุดตัน
ค่ะ
พออุดตันจนปิดมิดทั้งรูอย่างนี้แล้วเนี่ยเลือดก็ไหลไปไม่ได้ เนื้อสมองส่วนที่อยู่ถัดไปก็จะเสียไป
อืม
อันนี้เป็นรูปหลอดเลือดคนไข้จริงๆเลยนะฮะ
โอ้โฮอันนี้แตกเลยเหรอ
ที่เสียออกมา ฮะอันนี้เป็นผนังหลอดเลือดนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าผนังข้างในซึ่งแข็งแตกและมีก้อนเลือดมาอุดตัน
คุณหมอคะความเครียดมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคพวกนี้ได้ด้วยเปล่าคะ
ความเครียดนี่ใช่ไหมครับ
เพราะแบบมันเห็นว่ามันอยู่ในสมองเลยคิดว่าเอ๊ะมัน
เป็นส่วนฮะ เป็นส่วนแต่ว่า ปัจจัยที่เสี่ยงนี่มีหลายอัน
ค่ะ
ความเครียดนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เด่นชัดทั้งหมด
ค่ะ
ต้องมีอย่างอื่นมาประกอบด้วยหลายๆอย่างฮะ
เหรอคะเช่นอะไรอะคะ
ผมคิดว่า ถ้าเราดูว่าคนไหนซึ่งมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดเป็นโรคเนี่ยนะครับผมคิดว่า ต้องแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับคุณหัทยาครับอย่าง
อืม ค่ะ
เป็นโรคซึ่งเกิดในคนอายุเยอะ
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้จะทำไงนะฮะเราก็อายุเยอะขึ้นทุกวัน หรือว่าเป็นโรคซึ่งเกิดขึ้นในเพศใดหรือเชื้อชาติใดมากเป็นพิเศษอันนี้เราก็แก้ไขไม่ได้
ค่ะ
แต่ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้เส้นเลือดเราเสื่อมไปเร็วขึ้นเนี่ยนะฮะ ผมยกตัวอย่างเช่นเราแก้ไขได้เช่นสูบบุหรี่
อื
หรือเราแก้ไขไม่ได้แต่เราควบคุมได้เช่นความดันโลหิตสูง
อืม
ไขมันสูงผิดปกติ
เรื่องอาหารการกินสภาพความเป็นอยู่เนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ ฮะผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
หรือแม้แต่การดำเนินชีวิตประจำวันการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมอันนี้ก็เป็นช่วยลดปัจจัยเสี่ยงหรือช่วยลดโอกาสที่เราจะเป็นโรคของหลอดเลือดในสมองที่จริงไม่ใช่ในสมองอย่างเดียวนะครับหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดส่วนอื่นด้วย
อืม อือฮึ ค่ะแล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเชื้อชาติใดจะได้รับโรคนี้บ่อยใช่ไหมคะแล้วอย่างคนไทยอะคะมีอัตราเสี่ยงที่พบบ่อยแค่ไหนคะ
ฮะฮะฮะ ฮะ ที่จริงดูคนไทยเนี่ยข้อมูลเราอาจจะ หาข้อมูลค่อนข้างยากนะครับทั้งหมดแต่ผมให้ดูนิดหนึ่งดูสาเหตุการตายอันนี้เป็นการศึกษาที่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธารากับคณะทำไว้ที่
ค่ะ
พนักงานในการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ
ประมาณ 3,000 กว่าคนแล้วก็ติดตามมา 12 ปีอันนี้เป็นสาเหตุการตายนะครับสีเหลืองนี่เป็นสาเหตุการตายซึ่งเกิดจากโรคหลอดเลือดในสมอง
อืม
ก็จะเห็นว่าจริงๆอยู่ในอันดับต้นๆปัญหาอุบัติเหตุสีเขียวเนี่ยจะเยอะนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
เหตุผลถ้าคุณหัทยาจำได้เผอิญมีอุบัติเหตุหมู่
อาค่ะใช่ๆ
เมื่อหลายปีที่แล้วที่โรงแรมที่พัทยานั้นก็เลยดูสูงมากแต่ว่า โดยทั่วไปโรคของหลอดเลือดในสมองนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้หลอดเลือดนี่ไม่ได้เกิดในสมองอย่างเดียวนะครับเป็นหลอดเลือดทั่วไปอีกสำคัญหนึ่งก็เป็นหลอดเลือดที่หัวใจสีแดงเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าเรารวมหลอดเลือดในสมองกับหัวใจด้วยกันแล้วจริงๆเนี่ยจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สูงที่สุด
อื
ในคนทั่วๆไปอายุ 35 ถึง
ม ค่ะ
55 ที่เขาศึกษาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ทีนี้
แล้วถ้าดูในคนไทยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นของกรมควบคุมโรคไม่ติดต่อนะฮะกรมอย่างนี้ก็มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมโรคไม่ติดต่อเนี่ยนะฮะ สาเหตุของหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยนะครับเป็นสาเหตุซึ่ง สูงสุดเลยเสียชีวิตในบ้านเราหรือกล่าวได้ว่า เดี๋ยวเราคุยกัน4คนต่อชั่วโมงในประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันจบครึ่งชั่วโมงก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดไป2คน
อา
เพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุการตายที่สำคัญ
งั้น
และในอัมพาตนี่ยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่าไม่เสียชีวิตก็ยังมีความพิการ
ค่ะ อ๋องั้นแสดงว่าอัมพาตนี่ก็มีหลายประเภทเหมือนกันสิคะ
หลายประเภทครับ
จากหัวใจสมองอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ใช่ครับหลายประเภทครับถ้าคิดเป็นท่อน้ำเนี่ยนะครับก็ แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่เลยกลุ่มแรกคือ เส้นเลือดอุดตันไป ซึ่งอาจเป็นโรคหลอดเลือดเอง หรือเป็นโรคของหัวใจซึ่งมีก้อนเลือดหลุดมาอุดตัน
อืม
หรือว่าเส้นเลือดเสื่อมสภาพไปแล้วก็แตกออกกลายเป็น โรคหลอดเลือดแตกในสมอง
ค่ะ
ก็มีเป็น2กลุ่มใหญ่
โอ้โฮอย่างงี้ผู้ป่วยเขามีอาการยังไงบ้างคะมีอะไรมาเตือนเขาบ้างไหมคะคุณหมอคะว่า
ฮะ
เนี่ยเป็นอาการของอัมพาตแล้วนะ
ที่จริงอาการนี่แบ่งเป็น2ประเด็นหลักนะครับผมคิดว่า อันแรกคืออาการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากตัว หลอดเลือดในสมองเราเนี่ยไปเลี้ยงสมองส่วนต่างๆและสมองแต่ละส่วนเนี่ยก็ทำหน้าที่เฉพาะ เช่นผมจะยกมือขวาขึ้นก็มีสมองส่วนหนึ่งควบคุมมือของผมผมจะคุยกันรู้เรื่องก็มีสมองส่วนหนึ่งทำหน้าที่ให้เรารู้จักภาษา
ค่ะ
ก็อาการที่เกิดขึ้นก็คือขึ้นกับว่าเส้นเลือดส่วนไหนตีบ เนื้อสมองส่วนนั้นก็เสียไปก็ทำงานไม่ได้ อาการที่เจอบ่อยก็เป็นพวก แขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงหรือชาไป
อืม
หรือว่าอยู่ดีๆก็พูดไม่ได้ ไม่ใช่นึกคำพูดไม่ออกเป็นคำๆนะครับนึกไม่ออกทั้งชุดเลย
มันแบบว่าเสื่อมไปเลยนะคะ
ครับ ครับและมักจะเกิดเร็ว
ฉับพลันเลยเหรอคะ
มักจะเกิดเร็วครับ
โอ้โฮ
เรียกว่าถ้าคุยกันตรงนี้เดี๋ยวก็แขนตกไปเลยอย่างนั้น
โอ้เป็นโรคที่อันตรายทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อค่ะว่าโรคนี้นี่จะดูแลรักษายังไงและ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีญาติพี่น้องที่เป็นโรคนี้อยู่เราจะช่วยให้กำลังใจเขาได้อย่างไรนะคะแต่ตอนนี้นะคะเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะโดยคุณอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์นะคะจะพาเราไปดูวิธีคลายความเครียดในการทำงานนะคะโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขค่ะออกกำลังกายคลายเครียดค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับครับ ครับ
สวัสดีค่ะ คนเราทุกคนหนีไม่พ้นเรื่องของการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นหมอนักธุรกิจ ครู หรือหน้าที่อื่นก็ตามนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือ ความเครียด ใช่แล้วค่ะ ความเครียดที่เกิดจากการทำงานนี่เองล่ะค่ะ แต่ถ้าเวลาเราเครียดมากใช่ไหมคะ เวลาเราเครียดมากเราก็จะมีผลเสียต่อร่างกาย แล้วก็จิตใจของเราทำให้เราต้องไปเสียเงินค่าหมอค่ายาค่ารักษาพยาบาลค่าอื่นๆอีกมากมายเลย หรือว่าถ้าเราเครียดมากนะคะ ก็อาจจะมีผลต่อพฤติกรรม หรืออารมณ์ของตนเอง จนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เวลาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็จะไปทะเลาะคนนู้นคนนี้คนนี้คนนี้ แล้วก็ ผลงานต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็จะแย่ลงไปด้วยล่ะค่ะ เครียด
วิธีคลายความเครียดในการทำงาน10วิธี วิธีที่1การออกกำลังกาย เย้
ค่ะและการออกกำลังกายนี่นะคะ ก็เป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็ช่วยละลายความเครียดได้ดีเชียวละค่ะ ไม่เชื่อลองดูนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะดัมเบลค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรมือเปล่าก็ได้ค่ะ
เมื่อคนเราต้องทำงานอย่างเคร่งเครียดในแต่ละวัน ซึ่งอาจทำให้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นั้น เมื่อหยุดพักจากการทำงาน ลองหันมาหาทางละลายความเครียดโดยการออกกำลังกายดูสิครับ ในขณะที่เราออกกำลังกาย ระบบการไหลเวียนของเลือดก็ดีขึ้น ร่างกายได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น สมองก็ได้หยุดพักจากเรื่องงาน หันมาหาความเบิกบานกันบ้าง ร่างกายของเราก็จะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา จิตใจก็แจ่มใสขึ้น อีกทั้งการเล่นกีฬายังช่วยให้มิตรภาพของเพื่อนร่วมงานดีขึ้นด้วยล่ะครับ เรื่องบางเรื่องยังสามารถมาตกลงกันได้ ก็ขณะที่ออกกำลังกายด้วยกันนี่เองครับ
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวของการออกกำลังกายคลายความเครียดนะคะเวลางานเยอะๆนะคะคุณหมอคะช่วยได้นะคะนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ
ใช่ครับ หาจำเป็นครับ
ค่ะทีนี้เรามาคุยกันต่อในเรื่องของโรคอัมพาตที่เราคุยค้างเอาไว้ว่ามีสัญญาณอะไรเตือนบ้างไหมคะเพราะว่าเรานี่ก็รุ่นๆนะคะที่จะต้องดูแลตัวเองกันแล้วนะคะ
ครับ ฮะ ฮะ ยังครับยังอ๋อใช่ต้องดูแลตัวเองต้องดูทุกรุ่น
รุ่นไม่ใช่วัยรุ่นนะรุ่นใหญ่
ต้องดูทุกรุ่นครับครับต้องดูทุกรุ่นครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เราตกค้างว่าจะมีอาการอะไรเตือนนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ย ที่จริงผู้ป่วยส่วนใหญ่เราไม่มีอาการอะไรเตือนนะ
โอ้โฮไม่มีอะไรเตือนเลยเหรอคะ
คือ ส่วนใหญ่คนที่มีโอกาสจะมีอาการเตือนนี่มี 10% เท่านั้น
อือฮึ
ก็อาการเตือนก็จะเป็นอาการเช่นเดียวกับคนที่เป็นอัมพาตนะครับคือการมีสูญเสียการทำงานของบางส่วนของร่างกาย แต่ว่าเป็นแล้วเนี่ยหาย คือให้รู้ว่าตอนนี้ เลือดจะตันไม่ตันแล
หมายความว่าต้องรักษาใช่ไหมคะไม่ใช่หายไปเองใช่ไหมคะ
หายเองหายเองนะครับที่เตือนเนี่ยส่วนใหญ่หายเองอาจจะมีอาการเพียงไม่กี่นาทีหรือ
อ๋อเหรอคะ คือแบบบางทีเขียนๆอยู่ ฟึบลงไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ฟึบไปเลยนะฮะยกไม่ขึ้นไปเลย
แล้วแอปมันก็ขึ้น
แล้วก็ซักอีกสักช่วงหนึ่งหรือว่าพูดไม่ได้ไปช่วงระยะหนึ่งหรือชาครึ่งตัวไปช่วงหนึ่งอันนี้ก็เป็นอาการเตือน หรือว่า คนบางคนเป็นอัมพาตนิดๆหน่อยๆคือเราเข้าใจอย่างคุณหัทยาจะเห็นคนอัมพาตเหมือนในหนังปากเบี้ยวแขนตกนั่งรถเข็นคนเป็นอัมพาตเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นหมดนะฮะส่วนใหญ่ 25% ถึง 50% เนี่ยเขาก็ดีขึ้นนะกลับมาดูแลตัวเองได้
อืม อืม
คนบางคนเป็นอัมพาตนิดๆหน่อยๆก็เป็นคล้ายๆอาการเตือน
ค่ะ
เพราะเขาเนี่ยมีโอกาสจะเป็นอีก
อืม
ฮะ
แล้วแค่ไหนคะถึงควรที่จะได้รับการดูแลอย่างถูกต้องจากคุณหมออะคะเป็นอาการเตือนมันแค่ไหนคะ
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่า ลองเปรียบเทียบกับโรคหลอดเลือดในหัวใจนะฮะ เวลาคนเจ็บหน้าอกนะฮะรีบไปหาหมอ
ค่ะ
บอกอ้าวกลัวละเพราะมีคนมีชื่อเสียงบางคนเสียชีวิต แต่พอแขนชานี่ทำไงครับขอรอดูก่อน ดูซิจะหายหรือเปล่า
อืม
โดยทั่วไปถ้าเรามีอาการเตือน หรืออาการที่คล้ายจะเป็นอัมพาตเนี่ยนะฮะเราบางทีเราแยกไม่ออกว่ามันจะหายหรือไม่หายกว่าจะรอดูก็ไม่หายซะแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเวลามีอาการขึ้นมาซึ่งเราสงสัยว่าจะเป็นอัมพาตเนี่ยควรจะไปพบแพทย์นะฮะ
อืม
แพทย์ที่อยู่ใกล้ใกล้กับตัวเราที่สุดนะเพื่อให้เขาได้ตรวจ เพราะบางทีก็ไม่ใช่ก็มีนะครับคนบางคนเป็นเหน็บชานั่งทับมืออะไรอย่างนั้นก็ไม่ใช่ก็เยอะ
อืม ค่ะ
ให้คุณหมอช่วยดูสักนิดว่าใช่หรือไม่ใช่
ค่ะหรือบางทีเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเคลื่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ครับฮะหรือปวด
แล้วเป็นกันปีเป็นปีๆอย่างงี้ก็มีใช่ไหมคะ
ฮะกระดูกนั่นก็ชัดถ้าพวกนี้ปวดเวลาขยับก็ปวดไม่ไหวแต่คนเป็นอัมพาตนี่ไม่ปวดนะฮะ
อืม อ๋อ
เดินเซ ล้มแขนยกไม่ขึ้นเฉยๆแขนหนักไป
อ๋อ อ๋อ
ขาข้างหนึ่งอ่อนไปอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมรายการเราอยู่แล้ว มีญาติพี่น้องหรือคนสนิทชิดใกล้เนี่ยเป็นอัมพาตอยู่เขาควรจะดูแลทั้งทางร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยยังไงได้บ้างคะคุณหมอ
ใช่ครับผมคิดว่าคนที่เป็น ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยเนี่ยสำคัญนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
คือ ผู้ป่วยเป็นอัมพาตการดูแลก็มี 2-3 ตอนนะฮะถ้าตอนแรกก็ต้องพบแพทย์ก่อน คุณหมอก็สำคัญเขาต้องแยกเพราะอย่างที่ผมบอกคุณหัทยาว่า
ค่ะ
บางคนเป็นเส้นเลือดแตกบางคนเป็นเส้นเลือดตีบมันรักษาคนละอย่างนะฮะเวลาแตกเราก็อยากให้เลือดหยุดให้เลือดแข็งตัวเวลาตีบเราก็อยากให้เลือดผ่านไปได้
ค่ะ
แล้วก็พอดูแลในโรงพยาบาลผ่านระยะซึ่งปลอดภัยแล้วเนี่ยเป็นระยะซึ่งคนไข้จะเริ่ม 3-6 เดือนเป็นช่วงที่เขากำลังจะดีขึ้นนะฮะช่วงนี้ผมคิดว่ากายภาพบำบัดก็สำคัญ
อืม
คนเนี่ยคิดว่ากายภาพบำบัดเนี่ยพาไปหาหมอดีกว่า อาทิตย์ละชั่วโมงอาทิตย์ละ2 ชั่วโมงไม่ใช่นะครับกายภาพคนทำสำคัญเนี่ยคนไข้กับญาติ เพราะอีก20กว่าชั่วโมงคุณอยู่ที่บ้านน่ะคุณจะได้ดูแลแก้ไขไป
อืม
แล้วก็ พอเสร็จแล้วเนี่ยคนไข้ส่วนหนึ่งเขาก็ในที่สุดเขาก็อาจจะไม่ได้กลับมาฟื้นดีถ้าฟื้นดีก็โชคดีไปถ้าเขาไม่ฟื้นดีเราก็อาจจะต้องหาทางช่วยเหลือเขาปรับตัวให้การดำรงชีวิตไปได้ดีหรือดูแลตัวเองได้ดีที่สุด แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับคือ เวลาเส้นเลือดตีบไปเนี่ยนะฮะคุณหัทยาดูเวลาก๊อกน้ำชั้นบนเราตันเนี่ยนะฮะ
อืม
ชั้นล่างเราทำใช้มาพร้อมกันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออเป็นต่อเนื่องกันมาตลอด
เป็นด้วยกันนะเสียทั้งเสียทั้งหลัง
ค่ะ
คนไข้ที่เส้นเลือดเสื่อมเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เสื่อมที่หัวใจอย่างเดียวที่สมองอย่างเดียวที่หัวใจที่ไตอะไรบางทีก็เสื่อมไปด้วย
โอ้โฮมันต่อเนื่องถึงกันเลยใช่ไหมคะ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องดูแลอย่างคนไข้เป็นอัมพาตมาเราต้องตรวจหัวใจให้ดีด้วยเพราะอาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะในที่สุดแย่จากโรคหัวใจก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เรามียาที่จะ กิน ลดโอกาสที่จะเป็นใหม่
อืม
ไม่ใช่หายไปเลยนะฮะมีโอกาสเป็นแต่ลดลงต่ำกว่าเดิม
อืม
หรือว่าการดูแลปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็ช่วยครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ในกรณีที่ยังเป็นในขั้นแรกๆนะคะ
มีหลายเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ดีขึ้นได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าจะถามว่ามียาอะไรที่จะฉีดปุ๊บปั๊บให้มันละลายเลือดหายไปเลยไหมถ้ามาเร็วก็ ที่จริงมีอยู่แต่ว่าไม่ใช่ได้ผล 100% ได้ผลดีขึ้นเช่นโอกาสหายจาก30กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น40กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะฮะก็วิธีใช้ก็อันนี้ต้องมา ดูกันเป็นรายๆไปไม่ได้จะใช้ได้ทุกคน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วตัวผู้ป่วยเองอะคะคุณหมอคะควรจะดูแลตัวเองยังไงคะโดยเฉพาะสภาพจิตใจเนี่ย การให้กำลังใจตัวเองนี่บางที สำคัญนะคะ
คือผมคิดว่าคน
มีหลายคนที่ เกิด จนกลายเป็นปัญหาใหญ่มีไหมคะ
มีครับมีครับคือผู้ป่วยบางคนที่เราเจอบ่อยเนี่ยเขามีอาการซึมเศร้า
คุมตัวเองไม่ได้นะ
มันซึมเศร้ามันหมดกำลังใจ บางคนเนี่ยเป็นจาก ตัวโรคอัมพาตบางส่วนก็มี บางคนเนี่ยเป็นจากจิตใจทั่วไปคือปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ ก็ถ้าเกิดเราอยู่ดีๆเราเดินไปไหนเองไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่า ต้องคิดว่าเรามีส่วนที่ดีเหลืออยู่แค่ไหนแล้วก็ต้องดูแลให้ดีอย่าไปท้อแท้แล้วก็ ยาที่ทานเนี่ยโดยทั่วไปจะไม่ใช่ยาเยอะแยะนะกินนิดๆหน่อยๆแต่ขอให้กินสม่ำเสมอ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขได้ที่ผมพูดแต่ต้นนะฮะบางอันเราอายุเยอะขึ้นไม่รู้จะแก้ไงครับ
อืม
แต่ว่า บุหรี่การทานอาหารดูแลเรื่องความดันโลหิตสูงหรือน้ำตาลอันนี้เราดูแลได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เราก็สามารถป้องกันตัวเองไว้ได้นะคะ
ครับครับจากการที่จะเกิดใหม่นะครับจากการที่จะเป็นใหม่
ค่ะ ค่ะเพราะอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันมีหลายสาเหตุที่ทำให้เราเป็นอัมพาตเช่นบุหรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ทำให้เส้นเลือดเราเสื่อมไป
ความเครียด ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะมีตรงไหนอีกคะที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ บางทีป้องกันไว้ก็ดีกว่าแก้นะคุณหมอ
คือถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่เป็นอัมพาตเนี่ยเป็นเยอะนะฮะเป็นมาก อาการสำคัญที่จะแทรกซ้อนที่เราเจอบ่อยในระยะต้นเนี่ยฮะคุณหัทยาครับคือคนไข้ซึ่งกลืนอาหารสำลัก
อืม
คนไข้ซึ่งไม่เคยได้เคลื่อนไหวก็มีอาการปัสสาวะลำบาก
อืม
หรือถ้าเป็นมากจริงๆเลยจนระดับนอนติดเตียงไปเลยเนี่ยบางคนเป็นมากจนพลิกตัวเองไม่ได้อันนี้ญาติต้องช่วยเพราะว่าเขาอาจจะมีแผลกดทับได้
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าคนไข้เป็นอัมพาตเนี่ยนะฮะเขา อันนี้แล้วแต่จริงครับบางคนต่างจังหวัดนี่คิดว่าพออายุเยอะเป็นอัมพาตธรรมดาแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ในคนที่เป็นอัมพาตเนี่ยนะฮะ ถ้าไปพบแพทย์เราก็มีวิธีจะช่วย
อืม
เราช่วยเท่าที่เขาจะเป็นไปได้อันนั้นนะฮะ
นะคะแต่ไม่ใช่เป็นโรคกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะ เป็นไหมคะ
ส่วนใหญ่ไม่กรรมพันธุ์นะครับแต่ว่า
ไม่กรรมพันธุ์
ไม่ได้กรรมพันธุ์เยอะระดับที่คุณแม่เป็นเดี๋ยวลูกเราจะเป็นแต่ว่า สมมุติว่าคนเป็นเบาหวานแล้วเราพบว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยในครอบครัวเป็นเบาหวานหลายคนเราอาจจะมีโอกาสเป็นสูงด้วย
ค่ะ
เบาหวานก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งของการเกิดโรคอัมพาต
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะคุณผู้ชมคะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ แหมไม่มีใครเขาอยากเจอหรอกนะคะมันเป็นเรื่องที่บางทีมันก็เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันแต่ดิฉันว่าทางที่ดีนะคะเราดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างให้ดีๆ
ฮะ ครับ
นะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับประทานอาหารดีมีประโยชน์ไม่ต้องอาหารแพงก็ได้อาหารถูกๆนะคะก็มีประโยชน์ได้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ อาหารแพงนี่อาจจะ
ใช่อาจจะมีไขมันเยอะนะคะ
มีไขมันเยอะฮะเป็นไปได้
ค่ะแล้วก็ไอ้ปัจจัยเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุหรี่สุรายาเสพติดทั้งหลายแหล่
ฮะ อันนี้เป็นปัจจัยที่เราแก้ไขได้ถูกไหมฮะบางอันเราแก้ไขไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วผมว่าอาหารไทยๆเรายัง พื้นฐานก็เป็นอาหารที่ดีผมว่าเป็นอาหารสุขภาพอันหนึ่ง
และวันนี้นะคะเราก็มีหนังสือนะคะช่วยคลายเครียดในการทำงานมาฝากคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมที่เขียนจดหมายมาถึงรายการเรา10ท่านแรกนะคะจะได้รับหนังสือค่ะวิธีปฏิบัติเพื่อช่วยคลายเครียดในการทำงานดีมากเลยนะคะเพียงเขียนจดหมายมาที่นะคะรายการคลินิกชาวบ้านค่ะศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตพญาไทกรุงเทพ10400นะคะแล้วก็อย่าลืมให้ชื่อที่อยู่ของคุณมาอย่างละเอียดเราจะส่งหนังสือไปให้ทันทีเลยนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอสุพจน์ค่ะที่ให้เกียรติกับรายการคลินิกชาวบ้านนะคะขอบพระคุณคุณหมอ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการคลินิกชาวบ้านได้ใหม่ในตอนต่อไปนะคะวันนี้ทั้งคุณหมอและดิฉันลาไปพร้อมๆกันสวัสดีค่ะ
ปัจจุบันสถานการณ์ยาเสพติดของไทยยังคงแพร่ระบาดไปด้วยยาเสพติดมากมายหลายรูปแบบ อันเป็นมหันตภัยร้ายแรงที่ยากต่อการแก้ไขและปราบปราม ทั้งนี้ปัญหาของยาเสพติดที่มีอยู่ในทุกจังหวัดของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งผลิตที่มีอยู่ทั่วไปทั้งในและนอกประเทศ การลักลอบและการจำหน่ายยาเสพติดที่ทำได้ง่าย เป็นเหตุให้การแพร่กระจายของยาเสพติดไปในแหล่งต่างๆทำได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความเลวร้ายที่กำลังคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ ที่พวกเราคนไทยจะต้องช่วยกันแก้ไข และสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับสังคมไทยอย่างเร่งด่วน
อันนี้เรื่องปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะมีความน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าขณะนี้การแพร่ระบาดของ ยาเสพติดที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและเกิดในบ้านเมืองเรานั้นส่วนใหญ่เป็นการแพร่ระบาดของสารกระตุ้นประสาทนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เรารู้จักกันดีในนามของยาบ้านะครับ ซึ่งการแพร่ระบาดของยาบ้าเนี่ยขณะนี้ได้แพร่ระบาดเข้าไปสู่กลุ่มเด็กมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีเด็กจำนวนมากทีเดียวนะครับที่ถลำตัวลงไปใช้ ยาเสพติดในประเภทนี้นะครับจนขนาดถึงขั้นที่ไม่สามารถจะถอนตัวจากการใช้ยาได้นะครับแต่ก็จะมีเด็กเป็นจำนวนมากนะครับที่มีการใช้นะเป็นครั้งคราวซึ่งตรงนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะเรียนว่าที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ที่เรามีค่อนข้างจะมีข่าวนะครับว่าเรามีการจับกุมยาเสพติดได้เป็นจำนวนล็อตใหญ่ๆอยู่เสมอเนี่ยก็เกิดมาจาก2ประการด้วยกัน ในประการแรกคือความต้องการใช้ยาเสพติดในสังคมไทยเนี่ยเรายังมีอยู่สูง อีกประการหนึ่งเนี่ยกลุ่มผู้ผิดนะครับซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ในเขตประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีความต้องการเงินนะครับที่จะใช้ในการที่จะเลี้ยงดูกองทัพหรือต้องการใช้ในการพัฒนาเมืองเขา การแก้ปัญหานี้เนี่ยจะหวังพึ่งเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งคงไปไม่ได้นะครับคงจะต้องช่วยๆกันนะครับที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือของพี่น้องประชาชน นะ ต้องนับตั้งแต่ภายในครอบครัวของแต่ละท่านนะครับว่าแต่ละท่านจะมีส่วนช่วยในการดูแลปัญหานี้ด้วยการดูแลบุตรหลานให้ความใกล้ชิดให้ความเข้าใจกับบุตรหลานนะครับ ที่ไกลออกขึ้นไปนะครับก็คือในชุมชนนะครับเราก็ต้องช่วยกันดูแลชุมชนนะครับไม่ให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่มีปัญหานะช่วยกันขจัดพวกที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการค้าการขายนะครับอาจจะมีเบาะแสใดๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายเนี่ยก็ได้โปรดแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบเพื่อจะดำเนินการในการปราบปรามนะครับ